สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาอยู่หน้าซุ้มของอำเภอแม่สายนะเจ้า แม่สายในความฝัน แล้วก็สู่ปัจจุบันอันรุ่งเรือง เดี๋ยวเฮาจะปาทุกคนเข้าไปผ่อนะเจ้าว่าในซุ้มของแม่สายไปมีหยังพ่อง เฮาจะไปรำลึกถึงแม่สายในความฝันก่อนนะเจ้า จะลงเฮาเข้ามาปุ๊บ เอ๊ะ ด้านหน้านี่นะเจ้า มันจะมุงด้วยสังกะสี มันมีอะหยังมาขายพ่อง โอ้ นะเจ้า เฮามาตี้แม่สายในอดีต วันนี้มีอะหยังมาน่ะ อันนี้เป๋นกล่องอะหยังนี่ โอ้ มีชามะนาว มีน้ำชาพีช น้ำลำไย น้ำโอเลี้ยง วันนี้แม่ก๊ากระต๊อบ เนี่ยก็ธนาคารไป <laughs> แถวแม่สายนะเจ้า อยู่อย่างก็ในยุคของอดีตในความฝันนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ขายด้วยหม้อดินเลยนะเจ้า นะคะ สังกะสีนะเจ้า วันนี้นะคะ สวยงามมากนะเจ้า แม่ก๊าจื้อหยังเจ้า
จื้อน้องนุยเจ้า
อ๋อ น้องนุยนะเจ้า ปากั๋นมาอุดหนุนนะเจ้าเนอะ อยู่ซุ้มแม่สายนี่ วันนี้เฮาจะมาฟังอันนี้ก่อน มาฟังอันหยังก็แม่สายในอดีตนะเจ้า นี่เฮาเจ้า เฮาก็จะปากับตุ๊กตายิ้ม น่าฮักน่าฮัก เฮาจะเข้าไปผ่อสินค้าโอท็อปของแม่สายในอดีตนะเจ้า จากอะหยังก็อำเภอเก่าเนาะแม่นุยเนาะ เจ้า มาเถิงอะหยังก็ด่าน อ๋อ นี่อยู่หน้าด่านสมัยก่อนแม่นก่อ <laughs> หน้าด่านนะเจ้า นี่เจ้า นี่ถ้าจะได้เห็นนะเจ้า โฮงพักเก่าของแม่สาย สินค้าโอท็อปของแม่สายฝั่งนี้ แล้วก็ โอ้ สู่เขา มีมะตันสุกตวย เลิศนะ ธนาคารกสิกรไทย นี่แหละฝั่งนี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะเจ้า นี่นะคะ ทุกคนกลับมาอยู่ฟังรำลึกถึงแม่สายนะเจ้าเนาะ เนาะ นี่นะเจ้า แม่ก๊าป้อก๊าส้มตำนะเจ้า เป๋นจะไดพ่องเจ้าวันนี้
เงียบ
ฮะ ว้าย วันแรก มาเงียบได้ไง
ใจมันเซิร์ชแล้วแหละ
เออ นะคะ เดี๋ยวปากั๋นมานะเจ้า
มาเลย เข้าใจ
เออ นะเจ้า ในซุ้มแม่สายนะเจ้า วันนี้ขายส้มตำมาอย่างนะคะ เฮาฮู้แล้วคนสวยเฮาอยู่นี่ เจ้า มานะเจ้า ฮะ
สนใจเหรอครับ
ค่ะ อ้า สู่เขา มีฮิปฮอปกับ
แน่นอน
ฮิปปี้ <laughs> อยู่ด้วยกันนี่
ผมรับเพลงของแม่สายอันดับหนึ่ง
เออ
ยำหลวง
มาเลย ส้มตำยำหลวงอยู่นี่นะเจ้า คอยต้อนรับป้อแม่ปี้น้องอยู่นี่นะเจ้า อันนี้อะหยังนะ ข้าวแรมฟืนนะคะ
ตรงจากแม่สายเลย
อันนี้สั่งตรงจากแม่สายของดังนะเจ้า ปากั๋นมาแอ่ว วันนี้ก่ำลังวันแรกอยู่ ค่ะ มีงานวันตี้หยังเถิงวันตี้หยังก่อ
วันตี้ 25
25
จนถึงวันตี้ 4 เจ้า
เจ้า ถึงวันตี้ 4
มาได้เต็มตี้
มาได้เต็มตี้นะเจ้า วันนี้วันตี้ 26
แม่น
เจ้า เป๋นงานเปิดงานนะเจ้าเนาะ คึกคักคลาคล่ำด้วยผู้คนนะเจ้า มานะเจ้า ส้มตำยำหลวงอยู่นี่ แล้วก็ ข้าวแรมฟืนแม่สาย ใผมาซุ้มแม่สายบ่ได้กิ๋นข้าวแรมฟืน บ่ได้กิ๋นส้มตำยำหลวง ถือว่ามาบ่เถิงแม่สายนะเจ้า
มาจากแม่สายทั้งหมดเลย
เจ้า มาจากแม่สายทั้งหมด แล้วก็วันนี้เฮาจะปากั๋นไปตี้หน้าด่าน
กันเลย
วันนี้เฮาจะปาทุกท่านไปตี้หน้าด่านสมัยก่อน ด่านศุลกากรอยู่นี่นะเจ้า <laughs> ก่ำลังลุกด่านมานะเจ้า นี่นะคะทุกท่าน สวยงามนะเจ้า ท่านจะได้ไปถึงอย่างก็ตี้ด่านกงสุลนะคะ หน้าด่านอำเภอแม่สายเลย นี่นะเจ้า นี่เจ้า เดี๋ยวเฮาจะมาผ่อนะคะ สู่ความรุ่งเรืองของแม่สายในปัจจุบัน นี่เจ้า โอ้ มีถุงย่ามถุงเอยสวยงาม นี่ ของปี้น้องนะคะ นี่เจ้า ตี้มาวางนี่นะคะ ก็จะเป๋นซุ้มของแต่ละสถานที่ แต่ละชนเผ่านะเจ้า นี่ค่ะ เอามาดู นี่เจ้า อุ้ย ถุงสวยๆ ทั้งนั้นเลยตั๋ว นี่ค่ะ ปากั๋นมาผ่อนะเจ้า นี่ค่ะ มีของปี้น้องไตนะคะ ทุกอย่างอยู่นี่หมดนะเจ้า ชุดล้านนมล้านนา นี่เจ้า มีขายนะคะ เดี๋ยวเฮาไปผ่อ นี่นะเจ้า โบกไม้โบกมือหน่อยนะคะ ค่ะ นะเจ้า นี่เจ้า เหมือนเฮาไปแอ่วกาดแม่สายเลยนะเจ้าทุกท่าน อันนี้นะคะ อันนี้มันก็จะเป๋นแม่ก๊านะเจ้า ในภาคส่วนของนี่นะเจ้า นะคะ นี่นะเจ้า สวยงามนะคะ เหมือนบรรยากาศของเฮาเลย นี่เจ้า นี่ มีเสื้อกันหนาวนะเจ้า นะคะ ปากั๋นมาแอ่วผ่อ มาชมดูได้เลยนะเจ้า ซุ้มแม่สายนะเจ้า นี่ค่ะ มันมีนะคะ บรรยากาศนะคะ เหมือนเฮาไปแอ่วอำเภอแม่สายเลยนะสู นี่เจ้า สวัสดีเจ้า ผ้าห่มผ้านวมก็มีเนาะ เจ้า มีครบหมดนะเจ้า หนุ่มๆ ทั้งนั้นเลย บ่แปงนะเจ้า มาจากแม่สายเลยโดยตรง วันนี้สู่งานกาชาดพ่อขุนเม็งราย 2568 ของเฮา เจ้า ขอบคุณเจ้า ปากั๋นมาแอ่วนะเจ้า 25 ถึงวันที่ 4 เจ้า โอ้ นี่เจ้า เครื่องไม้นะเจ้า นี่ค่ะ นะคะ เฟอร์นิเจอร์ของเฮาก็ช้างนะเจ้า เข้ามาผ่อ โอ้ มีสินค้าโอท็อป ถั่วเน่าก็มี มีสปานะเจ้า นี่ค่ะ สินค้าโอท็อปนะคะ เป๋นไม้นะคะ ปากั๋นมานะเจ้า งานกาชาดจังหวัดเจียงฮายของเฮานะเจ้า แม่สายนะเจ้า นี่ค่ะ อำเภอแม่สายนะเจ้า แม่สายในความฝันนะคะ จนมาถึงสู่ปัจจุบันอันรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีเจ้า